สวัสดีค่ะ มาดามหญิง ชาแนลค่ะ มื้อนี้บ่รู้ว่าสิเฮ็ดคลิปอิหยังเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยอยู่บ้านซื่อๆ นะคะพี่น้อง ก็เลยจะมารีวิวบ้านตอนฝนตกให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นหลังบ้านนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ บรรยากาศฝนกำลังตกเลยค่ะพี่น้อง สงสัยจะเข้าหน้าฝนแล้วบ่ค่ะพี่น้องนี่ ฝนก็จั่งตกดีแท้ อันนี้ก็เป็นหลังบ้านอีกเพื่อนบ้านหนึ่งเด้อค่ะนี่ อันนี้ก็ครูฝรั่งเพิ่นมาเช่านะคะ บ้านหลังนี้ บ้านหลังข้างหลังนี่ค่ะพี่น้อง ครูฝรั่งเพิ่นมาเช่า บ่รู้ว่าเพิ่นสอนอยู่โรงเรียนใดเนาะค่ะ อันนี้ก็ต้นกล้วยงามค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ งามคักงามแน่ เดี๋ยวไปเบิ่งหน้าบ้านค่ะพี่น้อง ฝนก็ตกค่ะพี่น้อง ตกดูคัก ฝนตกใส่สงกรานต์ค่ะพี่น้อง ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบ่ได้ออกไปไสดอกค่ะพี่น้อง อันนี้ก็บ้านหลังนี้เพิ่นบ่อยู่เนาะค่ะ เพิ่นสงสัยเพิ่นกลับต่างจังหวัดค่ะ ในซอยนี้ก็สิมีคนอยู่สามหลังเนาะพี่น้อง เนาะค่ะพี่น้อง นอกนั้นเพิ่นก็กลับสงกรานต์กลับต่างจังหวัดค่ะ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศหน้าบ้านค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าบ้านเนาะค่ะ ฝนก็ตกดีคัก ค่ะ นี่พี่น้อง อันนี้คือเป็นหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีต้นบักยมเนาะค่ะพี่น้อง ฝนตกค่ะ ออกไปไสบ่ได้ค่ะพี่น้อง อยู่บ้านนอนเฝ้าบ้านค่ะ หน้าบ้านก็สิร่มรื่นดีแน่เนาะค่ะ เพราะว่ามีต้นไม้ ปลูกต้นไม้ค่อนข้างหลายอยู่นะคะ ค่ะ บ้านหลังนั้นก็อยู่เนาะค่ะ เพิ่นบ่ได้กลับต่างจังหวัด ก็ไปไสบ่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าโควิดนะคะพี่น้อง ติดโควิด หน้าบ้าน อันนี้ก็จะเป็นข้างบ้านเนาะค่ะ ก็จะเป็นต้นไม้ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ บรรยากาศฟ้าก็ฮ้อง อันนี้ก็สิเป็นต้นมะเขือเนาะค่ะพี่น้อง มะเขือพวงก็ตัดออกนำแน่เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันรก ต้นบักยมต้นนี้ก็ปีนั้นก็ได้กินหมากหลายอยู่ค่ะพี่น้อง ดกคักดกแน่ค่ะพี่น้อง ปีนั้นจนได้ตัดง่าถิ่ม พอได้ตัดง่าถิ่มแล้วก็บ่เป็นหน่วยเลยบัดนี้ มีแต่ใบค่ะพี่น้อง เขียวเต็มต้นอยู่ <laughs> จักเป็นอิหยัง บรรยากาศหน้าบ้านก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะ หลังฝนตกค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีอยู่ค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดค่ะ บรรยากาศบ้านสาวหญิงค่ะพี่น้อง ก็เป็นประมาณนี้เนาะค่ะ หลังฝนตก บ่แม่นหลังฝนตกหรอกค่ะ ตอนฝนตกเนาะค่ะพี่น้อง ก็สิเป็นแบบนี้เนาะค่ะ ในซอยบ้านหลังนี้ก็สิมีอยู่แปดหลังค่ะ จะมีอยู่สองหลังที่บ่มีคนอยู่เนาะค่ะ แล้วประมาณว่าเพิ่นซื้อไว้แล้วเพิ่นก็สิขายต่อจั่งซี้นะค่ะ แต่ว่าหั้นขายยังบ่ได้ค่ะพี่น้อง มันค่อนข้างแพงอยู่เด้พี่น้อง <laughs> แต่ก็ขายบ่ได้ดอกค่ะ บ้านก็จะรกแน่เนาะค่ะ แต่ว่าต้นกล้วยนี่ติค่ะพี่น้อง งามคักงามแน่เนาะค่ะ เบิ่งแน่ เจ้าของบ้านเพิ่นปลูกไว้ค่ะ บ่แม่นคุณครูปลูกไว้เด้ค่ะ เจ้าของเพิ่นปลูกไว้ ฝนตกมาก็เปียกแน่ค่ะ เพราะว่าทางนี้มันบ่มีกันสาดเนาะค่ะพี่น้อง สิประมาณนี้ค่ะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเด้อค่ะ ช่องมาดามหญิง ชาแนลค่ะ ฝากไว้นำแน่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ บ๊ายบาย